แต่ถ้าน้องอยากจะให้ตรงนี้ไม่มีน้องต้องขยับ P ออกไปนิดนึงใช่ไหมมันจะตรงกับ choice ข้อ3พอดี ตอบข้อ3ข้ออย่างเงี้ยจะทำให้น้องไม่ได้เต็มร้อย เข้าใจไหมเนี่ย สรุปไม่สมเหตุสมผลคือผลต้องเป็นเท็จแต่ต้องถูกเหตุ2ข้อเข้าใจไหมตอบช้อย3ครับ ไปดูข้อ12ครับ12ก็บอกให้น้องพิจารณาการให้ผลต่อไปนี้เอาเริ่มกอไก่ข้อมันจะมีกขคต้องไล่พิจารณา3ข้อเลย เริ่มกอไก่ กอไก่บอกว่าเหตุอันที่1เหตุอันที่1ขนมที่ขายในโรงเรียนบางชนิดไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมขีดคำว่าอะไรดังๆคำว่าบางอะไร ขีดว่าบางชนิดขีดเลยครับขีดคำว่าบางชนิด ขีดไว้นะครับขีดคำว่าบางชนิด เสร็จแล้วให้น้องวาดวงกลม2วงซ้อนยังไงบางชนิดซ้อนยังไง ให้มัน in อะไรกัน intersect กันเอาวาด intersect เลยครับ วงหนึ่งก็คือวงที่ขายในโรงอาหาร นะครับอันนี้คือขนมที่ขายในโรงอาหาร อีกอันนึงคือคำว่าไม่มีอะไรครับ ไม่มีน้ำตาล เขียนไปเลยครับอันหนึ่งไม่มีน้ำตาล อ่านข้อที่2ให้ดีเขาบอกมีขนม A ขายในอะไร โรงอาหารเงยหน้าแปลว่า A ต้องอยู่ในโรงอาหารชี้ที่ตรงไหนมั่ง แสดงว่าขนมเนี่ย A อยู่ในโรงอาหาร แสดงว่าขนม A ขายในโรงอาหารแปลว่า A อยู่ตรงไหนได้บ้าง อยู่นี่ได้ไหม หรืออยู่ตรงนี้ได้ไหม ขอให้มันเป็นขนมจริงไหม แสดงว่า A อาจจะอยู่นี่ก็ได้หรืออาจจะอยู่นี่ได้ถ้า A อยู่ทางซ้ายแปลว่า A จะไม่มีอะไร ไม่ใช่ A อยู่ทางซ้ายแปลว่า มีน้ำตาลถ้า A อยู่ตรงกลาง ไม่มีน้ำตาลเข้าใจยัง เขาสรุปว่าขนม A ไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมจริงไหม ไม่เสมอไป เพราะถ้า A ไม่มีน้ำตาลคือ A อยู่ตรงกลาง แต่ถ้า A อยู่ซ้าย A มีน้ำตาล เพราะฉะนั้นผลของเขาเป็นสิ่งที่ชัวร์ 100% ไหม ไม่ถ้าผลไม่ชัวร์ 100% เราถือว่าไม่อะไรไม่สมเหตุสมผล เพราะฉะนั้นผลของเขาไม่ 100% เขียนคำนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่สมเหตุสมผล การจะตอบว่าสมเหตุสมผลได้ผลต้อง 100% จดไว้ด้วยนะ การจะตอบว่าสมเหตุสมผลได้ผลจะต้อง 100% ต่อมาขอไข่ ขอไข่บอกว่านักฟุตบอลทุกคนเป็นนักเรียนใส่กางเกงสีเหลือง ขีดเส้นใต้คำว่าทุกคน แสดงว่า นักฟุตบอลทุกคนต้องอยู่ในคำว่าใส่กางเกงสีอะไรครับ สีเหลืองนี่คือนักฟุตบอล ส่วนล้อมรอบด้วยกางเกงสีเหลือง เขียนตอนนี้แปลว่าเหลือง ฟุตบอลอยู่ในเหลือง ข้อที่2บอกว่าเก่งเป็นนักเรียนที่ใส่กางเกงสีเหลืองแสดงว่าเก่งอยู่ในสีอะไร สีเหลืองชี้ดิเก่งอยู่ในสีเหลืองเก่งอยู่ตรงไหนได้บ้าง ฟุตบอลก็ได้ เหลืองก็ได้ที่ไม่ใช่นักฟุตบอลจริงไหม ฉะนั้นเก่งอยู่ที่2ตำแหน่งเนี่ยสังเกตมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะมี2เคสอะที่เกิดขึ้นได้ เขาไปสรุปว่าเก่งเป็นนักฟุตบอลชัวร์ไหม ไม่ชัวร์เพราะฉะนั้นไม่สมเหตุสมผล ไม่สมเหตุสมผลพี่ยอมว่าไม่สมแล้วกันนะเขียนยาว ไม่สม2ข้อแล้วนะคอควาย เฮ้ย ไม่ต้องทำแล้วนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยกูเห็นช้อยละน้อง กอไก่ไม่สม ขอไข่ไม่สม น้องไม่ต้องทำแล้วอะ โจทย์ถามว่าข้อใดสมบ้าง แล้วดูช้อยสี่ช้อยมันไม่มีข้อไหนว่าไม่มีสมเหตุสมผลทุกข้อ ตอบช้อยข้อไหน ข้อ3ไอ้เหี้ยโจทย์ที่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ต้องทำคอควายด้วย โอเคนะ คอควายถ้าอยากทำเพิ่มคำว่าผลไปหน่อย พี่พิมพ์ผิดมันมีตกคำว่าผลไป คำว่าผลก็คือให้น้องเขียนไปว่า ครูคณิตศาสตร์ทุกคนในโรงเรียน B ครูคณิตศาสตร์ทุกคนในโรงเรียน B อายุมากกว่า30ปี ครูคณิตศาสตร์ทุกคนในโรงเรียน B อายุมากกว่า30ปี เสร็จแล้วเหตุอันที่สองให้น้องแก้ด้วย เหตุอันที่สองอ่ะของคอควายให้น้องแก้ด้วย แก้เป็นคำว่า ครูทุกคนในโรงเรียน B ครูทุกคนในโรงเรียน B ที่แต่งงานแล้วอายุมากกว่า30ปี ที่แต่งงานแล้วอายุมากกว่า30ปี อ่ะพี่วาดรูปคอควายให้ดูอย่างเร็ว ข้อที่1ครูคณิตศาสตร์ทุกคนในโรงเรียน B แต่งงานแล้วแปลว่าครูคณิตศาสตร์อยู่ในคำว่าแต่งอะไรครับแต่งงานแล้วอันนี้คือครูคณิตศาสตร์นะครับอันนี้คือแต่งงานแล้ว เสร็จแล้วข้อที่2บอกว่าครูทุกคนในโรงเรียน B ที่แต่งงานแล้วมีอายุมากกว่า30ปีแปลว่าทุกคนที่แต่งงานแล้วอยู่ในอายุมากกว่า30ปีก็ต้องวาด30ปีล้อมรอบข้างนอกอันนี้คือมากกว่า30ปี น้องเข้าใจใช่ไหมเนี่ย คือมันจะล้อมใหญ่ไปเรื่อยๆ โอเค เสร็จแล้วเขาสรุปว่าครูคณิตศาสตร์ก็ต้องอายุมากกว่า30ปีจริงไหม จริงเพราะมันอยู่ข้างอะไร ข้างในจบถูก เพราะฉะนั้นสม เพราะฉะนั้นสม อ่ะ ไปดูข้อ13ครับ โอ้โห พี่เชื่อ13แม่งมีคนข้ามเพียบ เพราะมันเป็นเรื่องของอะไร กราฟ ทีนี้ถามว่าจะดูกราฟยังไงให้เร็วพี่ดูให้สอนวิธีดูให้ ข้อ13 choice 1 x บวก y น้อยกว่า5 x มากกว่า1 y มากกว่า2 choice 2 x บวก y น้อยกว่า5 x มากกว่า2 y มากกว่า1 choice 3 x บวก y น้อยกว่า5 x น้อยกว่า4 y มากน้อยกว่า3 choice 4 x บวก y มากกว่า5 x มากกว่า2 y มากกว่า1และ choice 5สุดท้าย x บวก y มากกว่า5 choice คือ x น้อยกว่า4แล้วก็ y น้อยกว่า3อ่ะดูนะจะสอนวิธีดูกราฟให้ คือถ้าน้องทำกราฟบ่อยๆอ่ะน้องจะ รู้ว่าข้อนี้แม่งง่ายมาก เพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งกราฟให้มายัง ให้มายัง ให้มาแล้ว แล้วเขาให้สมการที่ choice มายัง ให้มาแล้วคือมันให้มึงหมดแล้วอะ คือโจทย์เขาเนี้ยแม่งมีทุกอย่างครบอะแค่น้องดูว่ามันเป็นกราฟอันไหนแค่นั้นเอง อ่ะตอบพี่ช้าๆเส้นประตรงเนี้ย ตัดที่เลข2ถูกไหม เสร็จแล้วเส้นประตรงเนี้ยตัดที่เลข5ถูกไหม เส้นประตรงเนี้ยตัดที่เลข1ส่วนเส้นประตรงเนี้ยตัดที่เลข5อ่ะพี่มีอะไรให้น้องดู พื้นที่สามเหลี่ยมน้อง เยอะกว่า x กว่ามากกว่า2หรือน้อยกว่า x เท่ากับ2ไปทางขวาต้องมากกว่า2จริงไหม แสดงว่าโซนเนี้ยเขาเรียกโซน x มากกว่า2ถูกไหม เพราะฉะนั้น x น้อยกว่า2ไม่เกี่ยว นะครับx มากกว่า2ก็จะมีอันนี้ แล้วก็จะมีอันนี้ที่เป็นไปได้ ถูกไหม ที่ต้องดู y พื้นที่ของน้องอะเยอะกว่า y เป็น1หรือน้อยกว่า y เป็น1เพราะมันอยู่ข้างบนจริงไหม แสดงว่าตรงบริเวณเนี้ย y มันมากกว่า1ซึ่งช้อย2กับช้อย4อ่ะมันก็เหมือนกันจริงไหม เสร็จแล้วต้องดูเส้นเส้นนี้นะ เส้นเส้นนี้ตัดกัน x ที่อะไร5ตัดกัน y ที่เท่าไหร่5อารมณ์ประมาณว่าถ้าปิด y ได้ x เป็น5ถ้าปิด x ได้ y เป็น5สองสมการนี้เหมือนกันจริงไหม ต่างกันตรงเครื่องหมายว่าน้อยกว่า5หรืออะไร มากกว่า5พี่ถามหน่อยพื้นที่เนี่ยมันอยู่ใต้หรืออยู่บน ถ้าใต้แปลว่าต้องทำไมกว่า5น้อยกว่า5ถ้าอยู่บน มากกว่า5เพราะฉะนั้นบริเวณนี้ยังไงยังไงมันก็ต้องน้อยกว่า5จริงไหม เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกตอบข้อไหนครับ ข้อ2จบ น้องเข้าใจปะเนี่ย เก็ตนะ อีกทีดิทำไมถึงเลือกน้อยกว่า5อยู่ข้างล่างถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยมันจะมากกว่า5ถ้าบนพื้นที่เป็นอย่างนี้ เข้าใจไหม ดูให้ดีฮะ ต่อมาข้อ14โอ้ย14ใครแฟนฟังก์ชันนี่ยิ้มเลย ดู14โจทย์แม่งตลกอ่ะดู14ข้อสอบบอกว่าให้ a เป็นจำนวนจริง เสร็จแล้วบอกว่าโดยที่ f เป็นฟังก์ชัน กำหนดสมการว่า f(x) เท่ากับ x บวก a ทั้งหมดกำลังสองลบ a โจทย์บอกว่าถ้า f ลบ2เท่ากับ f 4จงหาว่า a เป็นเท่าไหร่ จงหาว่า a มีค่าเป็นเท่าไหร่ พร้อมนะครับถามอันดับแรกเลยนะครับ เวลาน้องเจอโจทย์ข้อนี้ เป้าหมายของเขาคือเขาอยากหาใคร หา a เพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้สมการ f ลบ2เท่ากับ f 4มา เอาง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะ f ลบ2ก็คือให้น้องแทนอะไรเข้าไป ลบ2แต่แทนที่ a หรือแทนที่ x x นะ a เหมือนเดิม ก็จะเป็นลบ2บวก a แล้วก็ยกกำลัง2ลบ a นี่คือฝั่งซ้าย ทางขวาก็คือ f 4ให้แทนเลขอะไรเข้าไป4ก็จะเป็น4บวกใคร a ทั้งหมดกำลัง2ลบ a อ่ะเขียน เอาเว้ยสอบโอเน็ตปีสุดท้ายเว้ยไว้ลายหน่อย เองจะได้ไปบอกลูกหลานได้เฮ้ยกูโอเน็ตรุ่นสุดท้าย ที่ได้100เต็มเว้ย <laughs> เพื่อนกู เพื่อนกู ไม่ใช่กู โอ้โห รู้ไหมทำไมเขายกเลิกโอเน็ต มึงยังกูทำมาตั้งหลายข้อนี่มึงไม่รู้เหตุผลนี่เหรอ เข้าใจไหม คือมันวัดอะไรไม่ได้ เข้าใจไหม นะครับข้อสอบมันซอฟไปมันง่ายไป แล้วต่อไปจะยกเลิกแพท จะเหลือแค่9สามัญ เพราะ9สามัญคือตัววัดดีที่สุดแต่วันใดที่เหลือ9สามัญเขาจะขยายเวลาสอบจากชั่วโมงครึ่งเป็น2ชั่วโมง ให้มันมีเวลามากขึ้น เพราะฉะนั้นในอนาคตนะน้องอาจจะได้สอบแค่9สามัญอย่างเดียว งั้นน้องก็ซ้ำชั้นไปหลายๆปีก่อนนะครับอย่าเพิ่งไป ต่อ ลบ a กับลบ a เจ้าไหม เจ้าน้องรู้ไหมพี่เกลียดอย่างหนึ่งคือเด็กชอบทำอย่างเงี้ย มันตัดกำลังสองทิ้ง ตัดไม่ได้เพราะ รู้ใช่ไหมว่าเวลาเรามี x กำลังสองเท่ากับ y กำลังสองอ่ะห้ามตอบ x เท่ากับ y ทำไมผิด ม.6 แล้วนะ มันมี2เคส อีกเคสหนึ่งคือ x เท่ากับลบ y ทำไมต้องมี2เคสเพราะถ้าน้องย้ายตัวนี้ไปมันจะเป็น x กำลัง2ลบ y กำลัง2เท่ากับ0ไง แล้วมันแยกเป็น2วงเล็บก็คือ x บวกใคร กับ x ลบใคร y ถ้าเป็น x ลบ y ก็จับ x ลบ y เท่ากับ0เราก็จะได้ x เท่ากับ y ก็คือเคสนี้ แต่ถ้าเป็นเคสนี้ x บวก y เท่ากับ0น้องจะได้ x เท่ากับลบ y ก็คือเคสนี้เข้าใจยัง น้องต้องรู้พื้นฐานนี้นะม.6 พี่อย่าพูดคำนั้นมันกดดันพี่ กูก็จะกดดันมึงเนี่ยแหละ ปีสุดท้ายแล้วที่จะกดดันเองได้ ปีหน้าไปกดดันเจอมึงตบ พี่ขาโตแล้วนะอย่ายุ่ง มันเหมือนเวลาน้องจบม.6 อ่ะคือนกที่บินออกจากรังมาแล้ว ต้องหากินด้วยตัวเอง งั้นน้องจะต้องกลายเป็นคนที่หากิน เดี๋ยวพี่คะฟังแล้วมันไม่ค่อยดีนะ ตอนกลางคืน ตามเสาโอ้โหเซเว่น อ่ะ จะบอกลบ a กับลบ a เจ้ากันแต่กำลังสองตัดไม่ได้จริงไหม งั้นทางง่ายสุดกระจายกำลังสอง ก็จะเป็นหน้ากำลังสองลบสองกำลังสองได้สี่สองหน้าหลังก็ลบ 4a หลังกำลังสองได้ a กำลังสอง อีกเคสหนึ่งก็คือ4กำลังสองได้16 2หน้าหลังได้ 8a หลังกำลังสองได้ a กำลังสอง เสร็จแล้ว a กำลังสองสองข้างทำไมก็ได้ตัดได้อย่างเงี้ยได้ เสร็จแล้วน้องเอาลบ 4a ย้ายมาบวกกับ 8a ก็เป็น12อะไร 12a แล้วย้าย16ไปลบ4จะติดลบ12เอา12หารลบ12 a เป็นลบอะไรลบ1โคตรชิลเลยฟังก์ชัน ONET ถ้าเป็น PAT มึงเจอ invert FOG มากันขยมเต็มที่แบบ ใช่ไหมเคยเจอใช่ไหม มาแบบสกรรมอ่ะ เสร็จแล้วดูข้อ15วันนี้มีเด็กปรึกษาพี่เรื่องหนึ่ง เรื่องคณะอินเตอร์ น้องรู้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้คณะอินเตอร์เยอะขึ้น เหตุผลอย่างหนึ่งคือมหาลัยอยากได้อะไร ตังค์อันนี้พูดตรงๆเลยนะเพราะตอนนี้มหาลัยออกนอกระบบ รู้ใช่ไหมครับว่าออกนอกระบบแปลว่าเขาจะต้องหาอะไร หาเงินเองแต่เงินที่หาเองก็บริหารภายใน เองคือยิ่งได้เยอะ ก็เยอะเข้าใจใช่ไหม มันจะได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคณะอินเตอร์ก็เลยเปิดเยอะขึ้น นะครับเพราะอินเตอร์เนี่ยเท่าที่สังเกตค่าเทอมนี่ หลักแสนเลยนะบางทีหลักแสนแล้วนะครับเด็กก็ชอบถามว่าพี่อุ๋ยจบอินเตอร์มาดีกว่าธรรมดาไหมเขาถามคำนี้ดีกว่าธรรมดาไหม นะครับ ถ้ามองสิ่งที่ดีกว่าไม่ใช่จ่ายเงินแพงกว่านะ ดีกว่าคือไอ้คำว่าอินเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ชื่อต่อท้าย ตอนเรียนหลักสูตรเนื้อหาก็จะเป็นภาษาอะไรอังกฤษแต่ไม่ต้องกลัวว่าจะเรียนยากก็คือครูคนเดิมที่สอนภาษาภาคปกติแต่แค่ใช้หนังสือเป็นอะไร ภาษาอังกฤษซึ่งเวลาเขาสอนก็สอนเป็นภาษาไทย เข้าใจใช่ไหมเพราะไม่ใช่ครูทุกคนที่พูดอะไร อังกฤษได้เร็วเข้าใจใช่ไหมแต่ว่าการเรียนจะเป็นข้อสอบก็จะเป็นอะไร ภาษาอังกฤษซึ่งจริงบอกโอ้ยมันเนี่ย ภาษาอังกฤษเนี่ยจริงๆเหมือนยากนะแต่เวลาเราเรียนวิชานั้นนะมันก็จะเป็นศัพท์นั้นๆเข้าใจไหมอย่างเรียนวิศวะ textbook ไม่ยากเลยเพราะกูดูแต่สูตร แต่เนื้อหาไม่ต้องคือดูแต่สูตรใช้งานจบเข้าใจไหมแค่นั้นเองงั้นการเรียนอินเตอร์เนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่น้องคิดแต่ข้อดีก็คือมันจะเป็นการฝึกให้เรารู้จักภาษาอังกฤษไปในตัวบ่อยๆเข้าใจไหมเหมือนเราเจอบ่อยๆงั้นการจบ4ปีเนี่ยภาษาอังกฤษน้องก็จะดีขึ้น เข้าใจใช่ไหมแล้วที่สำคัญคือ บริษัทส่วนใหญ่ เขาจะชอบรับเด็กที่เรียนอินเตอร์มาเพราะเขารู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันทำไม เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าการหางานเนี่ยอินเตอร์จะหางานได้ง่ายกว่า แต่ถ้าเราเรียนภาคปกติแล้วเราได้คะแนนดีๆก็ทำได้เหมือนกันเข้าใจไหมไม่เป็นไร พี่ก็เลยชอบบอกนี้ว่าถ้าการเงินไม่ใช่ปัญหา เรียนอินเตอร์ได้ก็เรียน แต่ถ้าการเงินน้องมีปัญหา ใส่นักศึกษามาหาพี่พ่อไงสัตว์กูจะรู้เรื่องไหมเนี่ย ก็เรียนภาคปกติไป ไปหาพี่โมไป ไปดูข้อ14แค่เลี้ยงลูกพี่ให้มันเรียนพี่ก็ปวดหัวแล้วน้อง ต่อมาครับข้อ15ขีดคำว่าจำนวนเต็มยินดีด้วยแสดงว่าเขาระบุจำนวนอะไรมา จำนวนเต็มเขาบอกว่า x เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็บอกว่าเซต A นั้นประกอบไปด้วย 2x กำลัง2ลบ10ลบด้วย 3x ลบด้วย14โอ้ยน้องถามตรงๆเลยนะอย่างเงี้ยเขาให้เราแยกอะไรครับ แยกตัวประกอบแล้วเขียนเส้น จำนวนจำได้ไหมเนี่ยที่ต้องเขียนเส้นจำนวนเพราะมันเป็นอะไร อสมการเอาแยกตัวประกอบเลยข้างหน้าอีก 2x กับ x ถามมึงตรงๆ14นึกถึงใครมีคู่เดียว7 2หรือไม่ก็2 7แต่นี่พี่อุ๋ยใช้7กับ2เพราะใกล้คูณใกล้ได้ 7x ไกลคูณไกลได้4อะไร 4x ต้องการลบ 3x 7ต้องติดอะไรติดลบตัวนี้บวก เสร็จแล้วน้องก็เขียนเส้นจำนวนเขียนเลยน้อง แต่ถ้าเรื่องเงินน้องเขาเรียกว่าน้องมีปัญหานะพี่ว่าเรียนธรรมดาเหอะ แล้วพยายามขยันเรียนเยอะๆทำเกรดให้ดีคำว่าเกรดดีไม่จำเป็นต้องเกียรตินิยมนะคำว่าเกรดดีจบมหาลัยเกรดเท่าไหร่ขึ้นไปพี่ถือว่าโอเคแล้ว2 <laughs> ไอ้เหี้ย2น้อยไปไอ้สัตว์ต่ำกว่า2ก็ติดโปแล้วไอ้สัตว์ เท่าไหร่ 2.8 ขึ้นไปพี่ถือว่าโอเคเพราะอะไรรู้ไหมครับฟังดีๆ ฟังดีๆ การต่อปริญญาโทบางคณะเขาจำกัดเกรดขั้นต่ำ 2.75 เข้าใจใช่ไหม งั้นถ้าน้องได้ 2.8 น้องรอด ก็คือสามารถยื่นแล้วก็เรียนได้เลย แต่ถ้าใครต่ำกว่า 2.75 เวลาเรียนโทต้องปรับพื้นฐานปีหนึ่ง คือมึงต้องเสียเวลาปีหนึ่งยังไม่ได้เรียนอะไปปรับพื้นฐานก่อนเข้าใจไหมแล้วมันเสียตังค่าเทอมฟรีๆ2เทอมเข้าใจไหม เสียเวลา ไอ้เกิน 2.8 โอ้พี่มองจากหน้าน้องอะยังไงมึงก็3กว่าอยู่แล้วเรียนมหาลัยอะ เอาหลายเทอมมาบวกกันทุกคนพร้อม <laughs> เดี๋ยวโอ้ยพี่ เยี่ย1กว่า1กว่า1กว่าบวกกันได้ 3.5 น้อง2วงเล็บมีใครแม่งอันแรก7ส่วนใคร7ส่วน2อันนี้ลบ2ลบ2อยู่ซ้ายครับ7ส่วน2อยู่ขวา เสร็จแล้วจำได้ไหมเครื่องหมายทางขวาเป็นบวกสลับเป็นลบสลับเป็นบวกข้อสอบโอเน็ตจะไม่มีการหลอกใส่ถุงเข้าใจไหมไม่มีหน้า x เป็นลบไม่มีเหี้ยอะไรเลยมีแค่นี้ เพราะฉะนั้นน้อยกว่า0จงลบบุญน่ารักจุงโบย น้องถามหน่อย เขาเอาเฉพาะจำนวนอะไรเท่านั้น จำนวนเต็มอ่ะจำนวนเต็มมีลบอะไรมั่ง ลบ2พูดอีก 0ก็เป็น1ก็เป็น อันนี้ 3.5 ใหญ่เลยมีอะไรอีกอ่ะ2 3พอเข้าใจไหม เขาถามว่ามีจำนวนเต็มทั้งหมดกี่จำนวนเขาถามว่าผลบวกทุกสมาชิกคือเท่าไหร่จับทั้งหมดมาทำอะไรกัน บวกกัน จะบอกน้องว่าลบ1กับลบ2บวกกันเป็นลบอะไร ลบ3ไปตัดกับ3ก่อนเพราะฉะนั้นจะเหลือ0 1 2ตอบเท่าไหร่ข้อนี้3จบ จากข้อนี้ไปดู16 16บอกว่า a กับ b เป็นจำนวนจริง ถ้ากราฟของ y เท่ากับ2ยกกำลัง x บวก a แล้วบวกด้วย b